ภาพการเมืองก็ว่ากันไปค่ะแต่ว่าถ้าไปดูในพื้นที่การชนะการเลือกตั้งของว่าที่นายกอบจ.ก็เกิดขึ้นท่ามกลางความคาดหวังของประชาชนในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะสนามใหญ่อบจ.อุดรธานีตอนนี้ว่าที่นายกอบจ.คนใหม่แถลงนโยบายที่พร้อมจะทำทันทีหลังจากเข้ามารับตำแหน่งบอกจะสานต่อนโยบายเก่าและเดินหน้านโยบายใหม่โดยเฉพาะเรื่องน้ำประปาใสสะอาดค่ะ ทั้งน้ำประปาใสสะอาดและน้ำเพียงพอทั่วถึงทั้ง 156 ตำบลในจังหวัดอุดรธานีเป็นนโยบายเร่งด่วนที่นายสราวุธเพชรพนมพรว่าที่นายกอบจ.อุดรธานีคนใหม่บอกว่าจะทำเพื่อพัฒนาระบบสาธารณูปโภคในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำและน้ำสีขุ่นโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทแล้วก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันก่อนหน้านี้อดีตนายกอบจ.อุดรธานีนำร่องน้ำประปาใสสะอาดในอำเภอบ้านผือมาแล้วนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยโดยทำน้ำประปาใสสะอาดใช้งบประมาณจุดละ 3-4 แสนบาทค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่างบปี 68 เนี่ยเขาทำกันเสร็จหมดแล้วนะครับผ่านสภาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปเนี่ย เราจะไปดูนะครับซึ่งจริงๆงบพวกนี้มันสามารถปรับได้เปลี่ยนได้นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปดู ผมตั้งใจจะทำประปาสะอาดให้เสร็จไปในงบปี 68 นะครับเสร็จหมายถึงว่าไม่ได้เสร็จทั้งจังหวัดนะครับมันเสร็จเนี่ยหมายถึงว่าเสร็จตามความตั้งใจของเราคือทุกอบทหมายถึงว่าอบตเอ่ยเทศบาลเอ่ยเนี่ยนะครับเราจะพยายามให้ทุกแห่งเนี่ยมีน้ำประปาแบบนี้ให้พี่น้องประชาชนใช้
นอกจากนี้ครับยังประกาศนะครับจะสานต่อนโยบายของอดีตนายกวิเชียรขาวขำครับที่ร่วมผลักดันให้จังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี 2569 นะครับและนโยบายที่จะเริ่มใหม่ก็คือการถ่ายโอนรพสต.มายังสังกัดอบจ.ครับซึ่งในปีงบประมาณ 2568 จะมีรพสต.สมัครใจถ่ายโอนมาแล้ว 46 แห่งครับแล้วก็จะเน้นการจัดฝึกอบรมอสม.นะครับให้มีทักษะในการดูแลและคัดกรองผู้ป่วยหรือกลุ่มเสี่ยงและการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยครับเพื่อลดภาระงานของรพสต.ครับ
ผมนะครับผมคิดว่าอบจ.จะไม่จ้างแพทย์มาอยู่ประจำทุกรพสต.อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง <coughs> ถ้าเขาต้องย้ายมาสังกัดอบจ.เนี่ยผมไม่คิดว่ามีนายแพทย์คนท่านใดอยากจะมาอยู่กับอบจ.เพราะว่าความก้าวหน้าในด้านวิชาการวิชาชีพของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับสังกัดอบจ.กับสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมันคนละเรื่องเขาก็รู้ว่าอบจ.ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องสาธารณสุขเท่ากับกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราจะทำให้ทุกรพสต.ก็คือ เครื่องมือแพทย์ที่มันไม่ต้องใช้แพทย์อยู่ประจำ
ยังมีนโยบายด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนโรงเรียนในสังกัดอบจ.ที่มีอยู่ 10 แห่งรวมทั้งบอกว่าตั้งใจทำโรงเรียนกีฬาให้มีความโดดเด่นโดยเฉพาะที่ผ่านมามีโรงเรียนกีฬาสังกัดอบจ.สามารถไต่ระดับลงชิงชัยในระดับชาติและมีนักเรียนติดทีมชาติด้วยค่ะ